เฮ้ย เราติดโควิดยังวะ โทรหาโควิดดีกว่า คุณโควิดครับ ต้นตระกูลของคุณเนี่ยมาจากที่ไหนครับ
ครอบครัวของผมและบรรพบุรุษของผมก็คือไวรัสต้นตระกูลโคโรนา
คุณโควิดครับ แล้วคุณสามารถเพิ่มจำนวนได้ขนาดไหนครับ
ผมสามารถเข้าไปในเซลล์เพียงตัวเดียว และหลังจาก 24 ชั่วโมง ผมจะเพิ่มจำนวนได้เป็นหลายล้านตัว
คุณโควิดทำไมเขาถึงเรียกคุณว่า คุณโควิดนะครับ
เพราะมันคือตัวย่อของคำว่า โคโรนาไวรัส Disease 2019
โอเคครับ แล้วจุดเริ่มต้นของคุณนะตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มาจากที่ไหนครับ
จุดเริ่มต้นของผมตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน
แล้วคุณแพร่กระจายได้อย่างไรครับ
ผมแพร่กระจายโดยการนำพาของเศษละอองฝอยผ่านการไอและจามเป็นหลักครับ
แล้วคุณเข้าไปในคนปกติในช่องทางใดครับ
ได้หลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางปาก จมูก หรือตาทั้งสองข้าง
แล้วระยะฟักตัวเนี่ยได้กี่วันครับ ได้กี่วัน
ประมาณ 2-14 วัน แต่โดยทั่วไปแล้ว 5-6 วันครับ
แล้วจุดประสงค์ของการที่คุณเข้าไปในร่างกายมนุษย์นะครับ เพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
โจมตีระบบทางเดินหายใจและทำลายมันให้สิ้นซาก
แล้วสภาพแวดล้อมแบบไหนที่คุณชอบอะครับ
ผมชอบอากาศเย็นๆ ขมุกขมัวและสิ่งแวดล้อมที่มีความชื้น
คุณโควิดแล้ว อาการเป็นอย่างไรเมื่อ คุณเข้าไปในร่างกายมนุษย์แล้วอะครับ มนุษย์จะมีอาการอย่างไรครับ
ไข้สูง ไอแห้งๆ น้ำมูกเหนียวข้น เหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย
การตรวจวินิจฉัยแบบใดที่จะทำให้รู้สึกว่ามันแม่นยำที่สุดในการตรวจพบคุณนะครับ
โดยทั่วไปเก็บสารคัดหลั่งทางโพรงจมูกหรือช่องลำคอ
แล้วคุณชอบอะไรครับ
ผมชอบความแออัด การพบปะของผู้คน การไม่รักษาความสะอาดในสถานที่ต่างๆ พื้นที่อับชื้นและอากาศเย็นๆ
แล้วก็อะไรที่จะหยุดคุณได้บ้างครับ
การอยู่บ้านไงล่ะ รักษาความสะอาด สภาพแวดล้อมที่แห้ง ล้างมือให้สะอาด สวมหน้ากากอนามัย
คุณจะฆ่าทุกคนเลยหรือเมื่อคุณเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์แล้วครับ
ไม่ใช่นะ ผู้คนต่างหากพากันหวาดกลัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว 80% ของผู้ป่วยสามารถหายเองได้ และ 17% ของผู้ป่วยก็รักษาให้หายเองได้ มีเพียง 2-4% เท่านั้นที่ผมจะฆ่า
แล้วคนแบบไหนที่คุณ จะฆ่าครับ
ผมฆ่าผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงและระบบทางเดินหายใจ
แล้วเด็กล่ะครับ
ไม่นะผมรักพวกเขาโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำร้ายพวกเขาหรอก
คุณบอกถึงวิธีการป้องกันคุณได้อย่างไรบ้างครับ
แน่นอนสิอยู่บ้านไงล่ะอย่าพบปะผู้คนล้างมือบ่อยๆอย่างถูกวิธีถ้าไอหรือจามให้ใช้ผ้าปิดจมูกด้วยเว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตรรักษาความสะอาดของเครื่องใช้ภายในบ้านลูกบิดประตูโต๊ะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออย่างสม่ำเสมอ
คุณโควิดครับแล้วเรารู้จักด้านมืดของคุณมามากพอสมควรแล้วคุณมีด้านสว่างบ้างไหมครับ
มีสิครับผมได้จัดแจงสมาชิกในครอบครัวให้อยู่พร้อมหน้ากันทำความสะอาดที่พักอาศัยและผมทำให้สภาพแวดล้อมของโลกดีขึ้น
คุณโควิดครับเบื้องลึกแล้วคุณมีความสุขหรือไม่ที่คุณทำเรื่องแบบนี้ครับ
ผมมีความสุขเพราะผมทำให้มนุษย์เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ลองมองย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่จะเกิดโคโรนาไวรัสและการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้
สุดท้ายนี้คุณจะฝากอะไรกับผมกับพี่น้องประชาชนบ้างครับ
อยู่บ้านกันนะครับจนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันหรือยารักษามันดูแลสุขอนามัยให้สะอาดปฏิบัติตนตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
โอเคขอบคุณครับ